หลังจากที่รู้จักเหล่า Winx นางฟ้าแสนดีทั้ง 6 ไปเมื่อคลิปก่อนแล้ว คราวนี้เราจะพาทุกๆคนมารู้จักกับเหล่าแฟนหนุ่มของสาว Winx ซึ่งพวกเขาเนี่ยเป็นหนุ่มจากโรงเรียน Red Fountain ทั้งหมด และนอกจากสาวๆเนี่ยจะมีชื่อกลุ่มว่า Winx แล้วเหล่าหนุ่มๆของเราเนี่ยก็มีเช่นกันค่ะ พวกเขานะคะได้รับการขนานนามว่า The Specialist หลังจากคลิปที่แล้วนะคะ เราได้แนะนำ Sky ซึ่งเป็นแฟนของ Bloom และก็ Brandon ซึ่งเป็นแฟนของ Stella ไปแล้วนะคะ ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาแนะนำให้รู้จักทิมมี่ ซึ่งทิมมี่นะคะก็เป็นแฟนของสาว Tecna นั่นเองค่ะ มารับชมพร้อมกันในคลิปนี้เลย ต่อมานะคะทิมมี่นะคะ เปรียบดั่งสมองของเหล่า Specialist เขาเนี่ยมี IQ 150 และใน Fairy Insider เนี่ยมีการกล่าวถึงว่าครอบครัวของเขามีนักวิทยาศาสตร์ที่อยู่ด้วยมากกว่าทั้งโลกของเมจิกเสียอีก เขาเนี่ยมักใช้สมองในการคิดกลยุทธ์มากกว่าจะต่อสู้ด้วยพละกำลัง นอกจากนี้เขายังเป็นแฟนของ Tecna สาว Winx Club และเป็นเพื่อนสนิทของฮีเลียอีกด้วย ใช่แล้วค่ะเหล่า Specialist เนี่ยจะมีเป็นคู่เป็นคู่เนาะที่สนิทกัน ลักษณะของตัวละคร ทิมมี่นะคะ เป็นชายหนุ่มผมสีส้มออกไปทางน้ำตาล เขามีตาสีน้ำตาลและผิวสีกลางๆ สวมแว่นกรอบสีแดง เขาไม่ได้มีกล้ามเนื้อเป็นมัดเหมือน Specialist คนอื่นๆนะคะ เนื่องจากเขาเนี่ยไม่ได้ใช้พละกำลังมากนักสักเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้ดูตัวเล็กกว่าคนอื่นนะ และเขาเนี่ยมักจะเลือกใช้สติปัญญามากกว่าความแข็งแกร่งของร่างกาย Uniform Specialist ทิมมี่นะคะ สวมเครื่องแบบ Red Fountain แบบดั้งเดิมสีน้ำเงินเข้ม เช่นเดียวกับคนอื่นๆนะคะ ซึ่งชุดยูนิฟอร์มนี้นะคะ จะมีลักษณะเป็นชุด unitard แขนยาวสีน้ำเงินเข้ม มีขอบข้างสีขาว สวมรองเท้าบูทสีน้ำเงินคนละเฉดกับชุด ยาวถึงเข่าและคลุมด้วยผ้าคลุมสีฟ้าอ่อน โดยในซีซั่นที่ 1-5 เนี่ยจะมีเข็มกลัดอัญมณีสีเหลืองติดไว้ เพื่อตรึงเสื้อคลุมที่อกซ้าย ส่วนในซีซั่นที่ 6 และ 7 Specialist เนี่ยจะมีชุดยูนิฟอร์มของ Linfia College ซึ่งเป็นชุดใหม่นะคะ เป็นชุดรัดรูปสีน้ำเงินอีกชุดหนึ่ง เสริมเกราะที่ไหล่ หน้าอก ปลายแขน และขาจะมีเพชรอยู่ที่กลางอก และเมื่อยามขี่มอไซค์บินนะคะ เขาจะสวมหมวกกันน็อกสีเหลืองค่ะ ซึ่ง Specialist คนอื่นๆ ก็เช่นกันนะคะ ก็จะสวมหมวกตามสีประจำตัวเลยเนาะ ส่วนชุดยูนิฟอร์มของทิมมี่ในซีซั่น 8 ที่เป็น soft reboot นะคะ ก็จะเป็นสีเขียว และตัดด้วยเส้นขอบสีฟ้า และไม่มีผ้าคลุมค่ะ ส่วนชุด private นะคะ ในซีซั่นที่1เนี่ยทิมมี่นะคะจะใส่เป็นเสื้อเชิ้ตสีขาวด้านใน ทับด้วยเสื้อเชิ้ตสีเขียวอ่อนๆ ยาวแบบหลวมๆ ตัดกับกางเกงยีนทรงบูทสีฟ้าอ่อน และรองเท้าผ้าใบสีเขียวผสมสีขาว ในตอนท้ายของซีซั่น2นะคะ เขาสวมชุดใหม่ที่ส่งต่อไปยังซีซั่น3 ซึ่งชุดใหม่นะคะก็จะเป็นเสื้อฮู้ดสีส้ม และมีขอบแขนกับขอบหมวกเนี่ยเป็นสีม่วงลาเวนเดอร์อ่อนๆ เสื้อยืดด้านในนะคะจะเป็นสีขาว กางเกงยีนสีฟ้าอ่อน และเข็มขัดสีน้ำตาล และก็จะมี texture ของถุงเท้านะคะที่ใส่สูงขึ้นมา ส่วนรองเท้าของเขาเนี่ยจะเป็นสีส้มและสีลาเวนเดอร์ผสมกัน ใช่ละค่ะสีเสื้อกับสีรองเท้าเนี่ยเหมือนกันเลยต่อมานะคะในซีซั่นที่ 4 ยาวไปจนซีซั่น7นะคะ เขาสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวคอปกข้างใน แล้วก็สวมทับด้วยแจ็คเก็ตยีน และรองเท้าผ้าใบของเขานะคะ จะเป็นสีน้ำเงิน ส่วนกางเกงของเขานะคะ จะเป็นสีแดงแปร๊ดเลยล่ะค่ะ ซึ่งสีแดงเนี่ยจะเป็นสีแดงที่คล้ายกับสีแว่นของเขาเลย และในซีซั่นที่ 8 ที่เป็น soft reboot นะคะ เขาเนี่ยจะใส่เสื้อเชิ้ตคอปกสีฟ้าข้างใน แล้วก็ทับด้วยเสื้อแขนยาวนะคะ ที่ดูเหมือนเสื้อกั๊กเลยคอวีนะคะ สีเหลืองมีขอบสีเขียว และทับด้วยแจ็คเก็ตยีนสีฟ้าอ่อนอีกครั้ง กางเกงนะคะจะเป็นสีเขียวเข้มๆแบบเขียวขี้ม้า ส่วนรองเท้านะคะก็จะเป็นสีเขียวแบบเดียวกับกางเกงสลับกับสีดำ และเขายังคงสวมแว่นตากรอบสีแดงเช่นเคยนะคะ ทิมมี่นะคะ รักในเทคโนโลยีและยานบินของ Red Fountain อย่างมาก ความสามารถด้านเทคโนโลยีของเขาเนี่ยทำให้เขาเป็นคนที่เข้ากันได้กับ Tecna จาก Winx Club และเป็นแฟนที่สมบูรณ์แบบสำหรับเธอเลย ทิมมี่นะคะ น่ารักและก็ขี้อายมากๆ และดูเหมือนว่าเขาเนี่ยขี้ขลาดในหลาย ๆ ครั้ง ก็คือเขาชอบที่จะได้อยู่กับ Tecna นะ ถึงแม้ว่ามันจะทำให้เขาเนี่ยอายแล้วก็ทำตัวซุ่มซ่ามเงอะงะมากๆก็เถอะ Tecna เนี่ยได้กล่าวว่าความน่ารักและสติปัญญาของทิมมี่นี่แหละที่ทำให้เธอประทับใจ นอกจากนี้นะคะ ยังแสดงให้เห็นว่าเขาเนี่ยไม่สนใจผู้หญิงอื่นเลย ซึ่งชัดเจนมาตลอดนะคะว่าเขาน่ะชอบ Tecna ถึงจะขี้อายและแสดงออกไม่เก่งก็เถอะทิมมี่นะคะเป็นคนที่มีเหตุผลมากๆ สกายนะคะมักจะหันไปถามทิมมี่เมื่อเขาเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะต้องทำอย่างไร เขาจริงจังเมื่อสถานการณ์บังคับ และทำหน้าที่ของตนได้อย่างจริงจัง ไม่ว่าคนอื่นจะคิดอย่างไรกับเขา แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเขาเนี่ยจะรู้สึกมั่นใจกว่าเดิมเลยสักนิด เขาก็ยังเป็นคนเก้ๆกังๆ แล้วก็ไม่มั่นใจอะไรๆเหมือนเดิมค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ เขาไม่ใช่ฮีโร่ในแบบที่ใครก็คาดหวังแน่นอน เพราะเขาเนี่ยเน้นสติปัญญามากกว่าการใช้กำลังยังไงล่ะ คือในกลุ่มฮีโร่เนาะ มันก็จะต้องมีคนที่ใช้สติปัญญามากกว่ากำลังอยู่แล้ว เพราะถ้าใช้กำลังกันหมดเลยเนี่ย ทีมไปต่อได้ยากนะเอาดีๆ ทักษะและความสามารถ ทิมมี่นะคะ เป็นนักวางแผนที่เก่งกาจ เห็นได้ชัดนะคะว่าเหล่า specialist เนี่ยจะคอยฟังเขาเสมอ เมื่อเขาวางแผนเพื่อแก้ปัญหา เขาเนี่ยยังเป็นช่างเทคนิคที่ดีด้วยนะ เนื่องจากเขามักจะเป็นคนเดินสายไฟใหม่ให้กับเรือรบและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ทิมมี่นะคะ เป็น specialist ที่มีทักษะการต่อสู้ต่ำที่สุด แต่เขาเนี่ยก็ทดแทนด้วยสติปัญญาอันล้ำเลิศของเขาในการใช้สร้างอุปกรณ์ใหม่ๆ ที่จะช่วยในการต่อสู้และทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับสงคราม และแม้เขาจะใช้เทคโนโลยีขั้นสูงในการต่อสู้ แต่ทิมมี่เนี่ยก็ไม่ได้มองข้ามการใช้อาวุธธรรมดาธรรมดา เขาล้มคนงานกล้ามโต2คนที่กำลังโจมตีริเว่นได้ด้วยมะพร้าวเพียง2ลูก และหนังสติ๊กเพียงชิ้นเดียว ในซีซั่นที่ 6 เช่นเดียวกับ Specialist คนอื่นๆ เขาเนี่ยได้รับอาวุธใหม่ นั่นก็คือหน้าไม้ที่สามารถยิงระเบิดสีเหลืองจากปลายของมันได้ หน้าไม้นี้นะคะ สามารถระเบิดรูลงบนพื้นดินได้ ใช่ค่ะ แรงระเบิดเนี่ยจะมีแรงมหาศาลมากๆเลย ส่วนในซีซั่นที่ 8 นะคะ ซึ่งเป็น soft reboot เนาะเขาเนี่ยจะได้อาวุธใหม่ ซึ่งก็คือธนูพลังงานที่สามารถยิงลูกศรพลังงานได้นะคะ เป็นธนูที่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับทิมมี่ 1. ใน Winx Club Magazine หรือ comic พ่อของ Tecna ราชาแห่งไททาเนีย เขาเนี่ยไม่ค่อยชอบทิมมี่เท่าไหร่นัก 2. นอกจากนี้ใน Winx Club Magazine ทิมมี่เนี่ยยังมี character ที่ดูกล้าหาญมากกว่าในซีรีส์อีกด้วย 3. ดูเหมือนว่าทิมมี่เนี่ยจะมีดาบ Phantom Blade ในภาพยนตร์ภาคแรก 4. ในเวอร์ชัน Nickelodeon เลนส์ของทิมมี่ในแว่นตาของเขานั้นมักจะใกล้กันมากกว่าเวอร์ชันอิตาลี 5. ในซีซั่นที่ 4 เขาเนี่ยเป็น specialist เพียงคนเดียวที่ไม่ได้ทำงานที่ Fruity Music Bar ต่างจากเพื่อนๆของเขา 6. ทิมมี่นะคะ เป็นคนเดียวที่คลาสเนี่ยไม่ได้เรียกชื่อของเขาผิด เพราะว่าทิมมี่เนี่ยแนะนำตัวเองว่าจิมมี่ ไอ้คลาสเนี่ยก็เลยเรียกชื่อทิมมี่แบบผิดๆ แต่ไอความผิดเนี่ยมันกลายเป็นถูกซะงั้น ก็คือแนะนำว่าจิมมี่แต่เรียกว่าทิมมี่นั่นเองค่ะ ส่วนคนอื่นๆนะคะ แนะนำตัวแบบถูกต้องแต่ถูกเรียกผิด <laughs> ตลกดีตานี่ ก็ประมาณว่ามันจะเรียกชื่อที่ตรงข้ามกับที่แนะนำนั่นแหละเปลี่ยนแปลงชื่อเขาไปเรื่อยเลยเนาะตานี่ <laughs> จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปข้อมูลตัวละครทิมมี่ ไหนใครเป็นเมนทิมมี่และประทับใจอะไรในตัวทิมมี่บ้างคะ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะ และเดี๋ยวคลิปต่อๆไปนะคะ เราจะมาเจอสมาชิก specialist คนที่เหลือนะคะ อย่างฮิเลีย นาบู และรีเวนกันนะคะ ก่อนจะไปตบท้ายด้วยคลิปรวมเหล่า specialist กันเนาะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อรอดูคลิป Winx Club จาก Peepo Plus กันอีกนะคะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย